ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ก็ไม่มาร้อนน้องเชียงมาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ น้องช้าอะไร
น้องชายเองค่ะ
น้องชะเอมอยู่ชั้นอะไรคะ
ช่างช่างแย่ค่ะ
ชั้นอนุบาลอะไรคะ
อนุบาลสองค่ะ
อนุบาลสอง คุณแม่ชื่ออะไรคะ
วันนาขันแก้วค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
วีลาตองเสกมา
เหรอคะอ่าเพลงมาแล้วเอาเต้นเลย
มันก็จบแล้ว
อ่าเอาเลยค่ะใส่เยอะๆเลย อ่าเต้นเหมือนเขาอ่ะน้องเอม เต้นเหมือนในทีวีเลย
ทำอย่างนี้
ใช่ใช่
สี่เฮ้ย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 ร้อนอ่ะ
ฮะ
มันร้อนอ่ะ
อ่าร้อนเหรออ่าเดี๋ยวเปิดพัดลมให้เอาสายพัดลมให้ เต้นจนร้อนเลยเหรอลูก อ่ากระดุกกระดิกกระดุกกระดิก นี่
ให้
นี่หมุนด้วย อ้าว
กูก็มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูมาเอ้ย
อ่าแขวนแขวนเอาใส่กระเป๋าไว้ ใส่อะไรน้องเอม
โทรศัพท์ของหนู
อ๋อโทรศัพท์เก็บไว้ใช่ไหม อ้าวเต้นสวยๆอ้าวสะบัดสะบัด นี่หมุนด้วยอ้าวสายตูดเยอะๆสายตูดเยอะ
เลย มันก็เลย เลย เลยก็ก็ก็สบายกันเลย เลย ก็ เลย เลย
ๆไหนทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่อ้าวจบแล้วค่ะ กระดุกกระดิกอ้าว อ่าเพลงช้าเพลงช้า อ่าเต้นต่อไหม จะหลับแล้วเหรอลูกง่วงยัง ไม่มีเหลือใคร